สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเดินป่าจ้ะ มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆด้วย นี่มาครั้งที่สองแล้วจ้ะ ครั้งแรกมากับโอลี แต่ว่าเดินอีกฝั่งหนึ่งทางรถไฟเนาะ ดูว่าต้นใหญ่ๆต้นไม้ รอยทางจักรยานเด็กน้อยเขาไปขี่จักรยานวิบากกันข้างบนเต็มเลย <laughs> ต้องถามโอลีว่าทางไปไหนโอลีก็ไม่มีเวลามาเดินด้วยจ้ะ เดี๋ยวถ่ายต้นไม้ต้นนี้ให้ดูจ้ะรากมันเนาะ รากสองราก รากสองรากเขาเรียกสองต้น สองต้นอยู่ด้วยกันดูราก มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ มีน้ำตกด้วยพี่น้อง มีกระเทียมป่าอยู่ในน้ำตกด้วย ยังไม่เจอเลยป่ากระเทียมเนาะ ป่าใหญ่ๆอยู่ตรงไหนฮึ เราจะเดินไปป่าไฟเออวีดไปไม่ถึงจ้าค่ำแล้ว6 โมงแล้วจ้ะ สวยจังเลยเนาะ แปลกดี รากหายไปตั้งครึ่งหนึ่งไอ้ดินหายไปตั้งครึ่งหนึ่งโอ๊ยพูดผิดเหนื่อย ดินหายไปตั้งครึ่งหนึ่งก็ไม่ล่มเนาะ ว่าตะวันจะตกดินละรีบกลับบ้านก่อนเด้อ เดินอีกสัก2 ชั่วโมงไหม มืดพอดีถึงบ้านเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเห็นไรไทยด้วยอีกจ้ะ ป่าไม้เนาะ ให้ดูน้ำตกแล้วก็บ๊ายบายกัน นี่ เขาทำลวดเอาไว้ไม่ให้คนตก เนาะหรือว่าปลากระเทียมนี่ ปลากระเทียมอยู่ตรงน้ำตก <laughs> กระเทียมปลานะ แล้วเม็ดมันก็ร่วงตรงนี้แล้วมันจะไปงอกตรงไหนเนาะ ไปไปเดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆถ่ายให้ดูจ้ะ